คุณพี่ ช่วงนี้น้องโดนเด็กพวกนั้นแกล้งตลอดเลยอะคุณพี่
โอ้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวรอบนี้พวกนั้นมาอีกเดี๋ยวพี่จัดการให้เองนะจ๊ะ
พี่ต้องช่วยน้องนะคะ
จ้าไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะ
ทำไมวันนี้บ้านครูดูมืดๆอ่ะ
หรือว่าครูจะไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านแต่เปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยนะ ตลกแหละ
แล้วปกติแล้วครูเขาเหมือนคนทั่วไปเหรอ
ก็ไม่นะ
เขาว่าเราลองเข้าไปดูในบ้านดีกว่า ปะ ครูไม่อยู่บ้านจริงดิ
นั่นดิ ขนาดแกไม่อยู่บ้านแกยังเปิดประตูทิ้งไว้อะแกไม่กลัวโจรขึ้นบ้านหรือไงเนี่ย
ไปเหอะกลับเหอะวันนี้ไม่หนุกเลย
ปะ
อาร์ตเปิดไฟทำไมอ่ะ
บ้า เขาก็อยู่ข้างๆเนี่ยจะเปิดได้ยังไงอะ
เฮ้ย ดีนะที่ไม่ใช่ครูอ่ะไม่งั้นซวยแน่
เออ นั่นดิ
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ อาร์ต อาร์ต อาร์ตตื่นเฮ้ยมันใช่เวลามานอนไหมเนี่ยตื่น อาร์ต อาร์ตตื่น อาร์ต อาร์ตตื่น ตื่นเร็ว
เฮ้ย พึ่งนี่เราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะแต่เขาว่าเป็นบ้านครูนี่แหละ เฮ้ยอาร์ตประตูมันล็อกอ่ะเราจะหนีไปยังไงเนี่ย
เออใจเย็นก่อนพึ่ง
ชอบตัดกันนักใช่ไหมพวกเธอเดี๋ยวฉันจะตัดให้อายไปเลย <laughs> กลัวละสิ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
แหม แหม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  ทำไมเจอหน้าฉันต้องกลัวขนาดนั้นนะจ๊ะ นี่ฉันถามทำไมไม่ตอบ
ก็ครูใจร้ายอ่ะ
ว่าฉันใจร้ายเหรอได้เดี๋ยวฉันจะใจร้ายให้เหมือนกับที่เธอว่าฉันเลย
ครูจะทำอะไรหนูอ่ะ อย่านะครู
รอบที่แล้วเธอตัดชุดฉันใช่ไหม แต่ฉันน่ะ จะไม่ตัดชุดเธอหรอกนะ
แล้วครูเอากรรไกรมาทำไมอะคะ
ก็ฉันจะตัดผมเธอไง
พอแล้วครู ครูมันสั้นแล
กำลังสวยเล้ย
ว ครู พอแล้ว ครูพอแล้ว
จะรีบไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม
<laughs> สะใจจริงๆ <laughs> คราวนี้ ก็ตาเธอละ
น้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
เงียบไปเลยเจ้าเด็กแสบ
อย่านะครับ เอ้ย
ทำไมมันดับไปล่ะจ๊ะ
สงสัยแบตมันจะหมดจ้ะ
โถโถโถช่างโชคดีอะไรอย่างนี้แต่ฉันไม่ปล่อยพวกเธอไปแน่ ไปกันเถอะจ้าคุณพี่เดี๋ยวเราไปหาวิธีอื่นมาจัดการกันดีกว่า
เฮ้ยพึ่งทรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหทรงอะไรเนี่ย
ตัวเองโชคดีก็ไม่ต้องมาล้อคนอื่นปะแต่เจ็บใจอะโดนครูจับได้มาตัดหน้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเด๋อแค่ไหนอะ
มันไม่เด๋อมันดูดี
โอ๊ยอย่าเพิ่งมาขำดิ ช่วยกันคิดก่อนว่าจะออกจากที่นี่ยังไง
อ๋อเขาคิดออกแล้ว
คุณพี่คุณพี่เห็นหน้าเด็กคนนั้นเปล่า <laughs> จ่อยไปเลยอ่ะ
โอ๊ยช่วยด้วย ครูช่วยหนูด้วย
น้องไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวพี่ไปเอง
ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ที่เป็นห่วง
จ้า
โอ๊ยปวดท้องช่วยด้วย โอ๊ยปวดท้องช่วยด้วย
เอ๊ะแล้วเด็กอยู่คนนึงหายไปไหน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอ๊ะทำไมขึ้นไปนานจัง ขึ้นไปดูดีกว่า
เฮ้ยอาร์ตแล้วลุงเขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกไปเดี๋ยวแกตื่นเร็ว
เฮ้ยอาร์ตครูขึ้นมาแล้วทำไงดี
พึ่ง
คุณพี่ คุณพี่คะ คุณพี่ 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 คุณพี่เป็นอะไรไปคะ คุณพี่ ไอเด็กพวกนั้นมันหายไปไหนเนี่ย คุณพี่ คุณพี่เป็นอะไรไปคะ
ไปเร็ว
คุณพี่ ไอพวกเด็กแสบ
รีบไปเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นเร็ว ไปแล้วนะครับครู
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้พวกเด็กแสบ